เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี 96 สวยๆเดิมๆเลย ยางดอกดีเอาไปใช้กันอีกยาวๆ สีสันเงางาม บอดี้ดีครับ เครื่อง 5A 1500cc เกียร์ออโต้ขับดีวิ่งดี ภาษี 66 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ ภาษีขาดต่อตอนโอนได้ แอร์เย็น เพลงเพราะ พวงมาลัย power ตัวรถยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นครบทุกบาน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสะอาดสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะสภาพดี เบาะไม่ขาดนะครับ ฟูๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ เกียร์ออโต้ คุ้มๆครับ พร้อมใช้งานได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆ ซุ้มโช้คตะเข็บซ้ายขวาขาหน้าเดิมๆบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ Toyota AE 110 นะครับ คันนี้ปี 96 ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ 37,999 บาทครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ